คืนวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด วันนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือจังหวะจักรวาล พลังบุญและแสงสว่างกำลังเปิดประตูให้ผู้ศรัทธา หนึ่ง ปีจะมีคืนที่พลังเปลี่ยนชะตาได้จริง เพียงไม่กี่ครั้ง และคืนนี้คือหนึ่งในนั้นครับ หากช่วงนี้คุณรู้สึกเหนื่อย หน่วง ไม่ไปต่อ เหมือนดวงไม่เปิด เหมือนทางตัน แม้จะพยายามแค่ไหน ขอให้ฟังเสียงนี้ด้วยความตั้งใจ เพราะคืนนี้จะทำพิธีจุดเทียนลอยเคราะห์เพื่อตัดทางพลังร้าย ล้างสิ่งติดขัด คลายบ่วงกรรมที่เคยถ่วงชีวิตคุณไว้ ไฟเทียนที่ถูกจุดขึ้นจะเป็นสื่อกลางแทนตัวคุณ ให้ความมืด ความทุกข์ ความกังวล และเคราะห์กรรมเก่า ถูกเผาและถูกปล่อยทิ้งไว้ในอดีต แล้วเปิดทางให้สิ่งดีๆ ได้เดินเข้ามาแทนที่ ทั้งโชคลาภ งานดี เงินเข้ามาไม่ขาด คนดีเข้าหา โอกาสใหม่เปิดทาง และความสุขกลับคืนมาที่หัวใจคุณอีกครั้ง เชิญร่วมทุกท่าน ฝากชื่อสกุล เข้าร่วมพิธีจุดเทียนลอยเคราะห์ ทางทีมงานจะนำชื่อของคุณเข้าพิธีอย่างตั้งใจ ตั้งจิตให้สงบ ขอพรเงียบๆ ในใจ แล้วฟังเสียงนี้ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันปล่อยเคราะห์ร้าย และเปิดรับโชคดีในคืนนี้ ขอให้แสงเทียนคืน สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ส่องชีวิตให้ทุกท่าน สว่างไสวยิ่งกว่าเดิม ขอให้ความมืดที่เคยตาม หยุดอยู่ตรงนี้ และให้เส้นทางชีวิตของคุณต่อจากนี้ เต็มไปด้วยโชค ความสำเร็จ และความสำราญใจ สาธุ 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 เม้นคำว่า เปิดดวง สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด เพื่อรับแรงบุญ และเริ่มชีวิตใหม่ในคืนนี้ ฝากชื่อเข้าร่วมพิธีจุดเทียนลอยเคราะห์ แจ้งรายชื่อกับทางแอดมินได้เลยนะครับ สาธุครับ